ประวาน
เจ๊น้อยบอกว่า
สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ
ครับ
สวัสดียามเช้านะคะ
ประวาน
เดี๋ยวเราไปดูคนแก่
วันนี้ก็ได้กลับมาที่
สวัสดีวัน
บ้านลุงพลบ้านกกอกแล้วนะคะ
เขาบอกสวัสดีครับผมมาดูโอ้ตูดตาดี
ตอนนี้ก็ให้ FC ดูปู่ปาริจิตไปก่อนนะคะ
มาก็แก่เลยนะนำหน้า รู้ไหม มันอยากตาย
สวัสดีค่ะ
จริงเหรอเอ้าอันนี้คนแก่นู่นคนเฒ่าสวัสดีครับ เอามาจากสุพรรณแล้วนะฮะ
มาเมื่อคืน
มาเมื่อคืน เขามาเมื่อคืน
มาเมื่อคืน
แล้วพี่มาเมื่อไหร่
ผมมาเมื่อวาน
มาเมื่อวาน แล้วเมื่อไหร่จะกลับ
ที่จะมาวันพรุ่งนี้ด้วย
มาพรุ่งนี้
มาพรุ่งนี้มาก่อนมาถึงแล้ววันนี้
เหรอ
มาตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วแต่วัน
มาแต่ว่าพรุ่งนี้อันนี้คือมาไลฟ์สดให้ใครดูครับ โอ้คนดูเยอะมากเลย39คน จะ40คนแล้ว ขอให้
41แล้ว41จะพูดคำเดียวขึ้นมา41
สวัสดีนะสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีตอนเช้านะฮะสวัสดีพี่บ่าวหอมสวัสดี
ขึ้นมาตั้งหนึ่งคน
FC ลุงบ่าวหอมด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับอุ้ยยังไม่ได้อาบน้ำนะ
เอ้า
เฮ้ยแต่วันนี้เราแต่งชุดสีแดงเหมือนกัน
เปอร์ฮะที่ว่า
อ๋อเดี๋ยว
สวัสดีทุกท่านนะทุกท่านได้ออกช่องผมแล้วนะครับ
ตั้งเวทีคืนนี้ครับผม ตั้งเวทีน่าจะสัญญาน่าจะถึง
ครับ ดูช่องชาญชัยกินแล้วอ้วน
กิน ให้คุณ
ครับ
ตายครับ
รวยครับรวย
พี่ชัน
อ้าวรวยแล้วบอก
เป็นโดเรมอนตามหาโนบิตะแล้ว
ก็วันนี้ไปวิ่งมา ใครนะ
เป็นโดเรมอนตามหาโนบิตะแล้วผมวิ่งมาแต่ไกลๆฮะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวเตรียมใจอะไรไว้บ้าง
เตรียมตัวเตรียมใจฮะ
นะ
งานตุ้มโฮมอะฮะ
ลำจวดอย่างเดียวครับจวดครับ
แล้วช่วยนอนพักผ่อนแล้วใช่ไหม
พักผ่อนเต็มที่แล้วครับผมเต็มที่ฮะเต็มที่
แน่ใจนะ ห้ามนอนเที่ยงนะ
ห้ามนอนเที่ยงฮะ
พอ4 โมงเย็นก็เริ่มงานคุณนอนไม่ได้นะ
เราในป่าน่ารัก
<laughs> รู้ได้ไงครับพี่ชัน
มันเป็นเวลานอนของเรา
ใช่ครับเป็นเวลานอนของเราฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงฝั่งนู้นอีกทีนะตอนนี้
ญาติเก่าคุณจ้า ขาด
อากาศยามเช้าตอนนี้รถก็น่าจะวิ่งเร็วหน่อย
ที่ช่องตอน
เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้โอ้โห ร้านพี่มาต่อยกับน้องไอเดียนะครับ
สวัสดีครับคุณบุญนะคุณ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ พวกผมแล้วอ่ะ
คุณธน ชพันธ์ หัวใจสีชมพู
หลายคน
โอ้อากาศเช้านี้นะคุณกำพร
อ๋ อไม่น่าใส่
บ้านเฮา
เสื้อผู้ใหญ่
มีเมฆ
เลยแบบนี้เนาะ
มีหมอกหน่อยๆอะไรครับผม
ต้องแบบเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะ มีชุดใส่บาตรด้วยใส่บาตรอ๋อ
หน้าอบอุ่น
Happy birthday
เย็นดีครับเมื่อคืนก็ไม่ได้เปิดพัดลม
Happy birthday ครับ
เมื่อคืน
โอ้ คุณนึกว่าจะบอกว่าเล็บดำ เดี๋ยวจะตัดแล้ววันนี้เราจะตัดแล้ว
ครับผมกำลังรอใส่บาตร เห็นทีสองผมทีสอง
วันนี้ผมจะตัดแล้ว สวัสดีครับคุณแม่ครับ อันนี้อายุเท่าไหร่นะ
เขาใส่บาตรมาใหม่
เมื่อ16 ปีที่แล้วคุณแม่มาต่อยวันนี้คือวันที่
เห็นชันชัยพูด ผมก็ได้บุญเหมือนกันครับเพราะว่าผมเป็นคนถ่ายภาพ
แน่
คนถ่ายภาพคนใส่บาตร
มาบ้าง
คุณอภิวัฒน์มณีวัน สายน้ำสวัสดีกันแล้วนอกอภิวัฒน์ คุณแม็ก น้องเออหมอนาย
ไหนมีอะไรบ้างมีอะไร
อยากไป ไป วัน ว่าอ่านไม่ทัน ครับ คุณแดงบุรีรัมย์ คุณลงลำเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
น้ำอีก เออ โอ้แดงสีอะไรคน
อ๋อ แดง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  ตาชาญด่าค่อย
เพลงนี้คุ้นๆด้วยพี่แสดงว่าพี่ไปร่วมชุมนุมด้วยใช่ไหม
ถามตัวเองก่อนดิ
ไม่ใช่นะมีออกตัวได้
โอ้สดาตื่นเช้า
ช่วงนี้ห้ามคุยเรื่องการเมืองนะ
ไล่ นั่นเลยเนาะ ขยันขยัน
ครับ
เขาแข่งคนขยันเรานะครับ
แดงแดงแดง
ไม่ได้นัดหมายเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เรื่องหมายโอ้
น้อยพาเดินมาถึงนี่
เมื่อเช้าครับนี่บรรยากาศตอนเช้า
พาเดินมาถึงนี่ไหม จ้ะเดินเราอยู่ไหนท่านก็เดินมาถึงนั่น
ปาริจิตนาคราชตอน
จากนั้นเราไปเดินอยู่โน่นข้ามสะพาน เขตกกตูม
ไหนตรงโน้นเหรอ เราไปยืนตรงโน้นใช่ไหม
เขตกกตูมเลยไปถึงตกตูมเลย
มาแต่เมื่อคืนเนี่ย อยู่อำเภออะไร ปากช่อง ปากช่องขุดโคราช
โอ้โห
แก๊งนะคะ
น้ำเที่ยงครับ
แก๊งนะคะ
น้ำโพเจ้าพริก มีเจ้าถิ่นเจ้าที่เราของสร้างกันเลยครับผม ของผมนี่ก็สองตัวแถวหน้ากล่อง เอ้าอย่าเห่ากัดกันอีกเด้อก็จะติดเหลืองกับดูก่อนครับ โอ้โหโอ้
นี่
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ